ที่บริเวณสวนสาธารณะด้านหน้าเทศบาลตำบลพรวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนายประภัสมาลาการผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงสวนรักร9พรวงสองนางก้าวตามรอยพ่ออย่างพอเพียงโดยปลูกต้นสุพรรณิกาซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุทัยธานีและทดสอบปั่นจักรยานสูบน้ำรดพืชผักสวนครัวโดยเทศบาลตำบลพรวงสองนางได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงสวนรักร9พรวงสองนางก้าวตามรอยพ่ออย่างพอเพียงขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้จากพื้นที่จริงเห็นของจริงเพื่อนำไปปรับใช้ที่บ้านของแต่ละคนเพื่อประกอบอาชีพและสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัว ซึ่งภายในศูนย์เรียนรู้ดังกล่าวนะคะมีเนื้อที่ประมาณ1ไร่แบ่งออกเป็น4ส่วนได้แก่ปลูกพืชผักสวนครัวอาทิตะไคร้พริกโหระพากระเพราบวบสวนไม้ผลไม้ยืนต้นนาข้าวมีการทำเล้าเลี้ยงไก่มีการทำบ่อเลี้ยงปลารอบ บ่อเลี้ยงปลานะคะปลูกหญ้าแฝกกันหน้าดินพังทลายและสวนสนามเด็กเล่นเพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนของเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ